ว่าบัดเดียววันนี้ฟังเตาะก็โตนำแควใสก็ไล่สางไล่สางเขาวังปืนแทมจังพากัน ไล่ไปเขาแสนเมืองก็บ่ตึก คึกคักว่าลุ่มกล่องและก็ป่าเซงมาใจข้าหินตีนก้อนก็เคยซ้ำเศร้าก็มาฮัดแต่ไตลุ่มฟ้าปอกกิน ว่าบัดเดียววันนี้เศร้าฟังดิน ตั้งเป็นไม่เลิก
แยกกันเนาะ เอามา
ว่าบัดเดียววันนี้ เศร้าฟัง ดินบือหล่อนกึดสอนโดยก็พุ่นตกพาลุงอันว่าพาซุ่มกันและพร้อมนั่งจีก็ให้โบดมาโบดแก้วมาพร้อมมาโจเอาลูกและลานแป้วห้าฟันใหม่ เกิงห้าไหลมาไหวสะติน
เบียร์อยู่นี่เบียร์อยู่นี่เอาอะไรอ่ะ
ไปมาเศร้าฟังดินและมาหินตั้งแต่งไม่มาหนึ่งคับคลายคุณเลอมีลายอันว่าเลอเบาพายเฮาก้อยทุกถุยโคลับสิ่งเต้าถุยเก่งมะมอยเสมือนดังไข่ตาเปิ้นห้ามมาไหวปิ้นกองและตอมอนนับสอนโดยกาไม่มันก็ดีซ้ำกี่เฮง
โคโคนัทวิสกี้ โคโคนัทวิสกี้
ลาบัดเดวันนี้ ถึงโตและก็คือแปรซื่อเสียงตึงซ้ำตั้งดังกับลอย เปิ้นมาห้ามแต่โหดอยและลอลุงแถวโหยกึดจบโดยตั้งตองก็เหมือนดังตึบกัน
ขึ้นบ้านใหม่พ่อ ไม่ทำนะครับอายุแปดสิบหกปี
มีตึงซองแขนขาป้อมึนนี่เมินหาบเงินเล่น